ความรักในบางครั้งเราก็คาดหวังว่าอยากจะได้สิ่งที่ดีที่สุดแต่ว่าในบางทีสิ่งที่ดีที่สุดอาจจะไม่ได้ทำให้เรามีความสุขมากที่สุดก็ได้นะครับ
คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ
เปิดเรื่องมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเด็กๆนักเรียนเนี่ยก็ได้พักเที่ยงแล้วก็ได้พูดคุยกันโดยนางเอกของเราเนี่ยก็มีหนุ่มๆมานั่งคุยด้วยและก็ได้พยายามจีบแถมยังชวนนางเอกของเราไปร้องคาราโอเกะอีกแต่เธอเองก็ยังไม่ทันได้ตอบตกลงก็มีเพื่อนๆเด็กผู้หญิงที่อยู่ในห้องก็ได้เมาท์มอยกันว่านางเอกของเราทำไมทำนิสัยแบบนี้มีแฟนเป็นรุ่นพี่อยู่มหาลัยยังจะเปิดโอกาสให้ผู้ชายคนอื่นอีกหรือว่าเธอจะมีโลกสองใบนะตัดมาที่ทางด้านพระเอกของเรามันเองก็เรียนอยู่ห้องเดียวกันแล้วพระเอกของเราเนี่ยก็กำลังนั่งเล่นเกมกับเพื่อนอีกคนนึงอยู่แล้วจู่ๆนางเอกของเราก็เดินเข้ามาทักว่านายทำการบ้านเสร็จหรือยังพระเอกของเราก็ตกใจอยู่นิดนึงมันเองก็เลยบอกไปว่ายังไม่เสร็จหรอกเดี๋ยวฉันจะทำตอนเย็นนางเอกของเราก็เลยได้ตอบตกลงจากนั้นเธอเองก็เดินออกไปเพื่อนพระเอกของเราก็เลยหันเข้ามาถามว่านายเป็นอะไรกับเธอหรอทำไมเธอมาถามนายแบบนี้เธอไม่ใช่หัวหน้าห้องซะหน่อยพระเอกของเราก็ได้บอกว่าไม่มีอะไรหรอกมั้งเรามาเล่นเกมกันต่อเธอจากนั้นทั้งสองคนก็เลยนั่งเล่นเกมกันต่อตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนเย็นเด็กๆโรงเรียนเนี่ยก็ได้เวลากลับบ้านทุกคนก็เลยแยกย้ายกันกลับบ้านส่วนพระเอกของเราเนี่ยก็ได้เผลอหลับอยู่ที่โต๊ะนางเอกของเราก็เลยเดินเข้ามาหาและก็ได้ปลุกพระเอกของเราซึ่งพระเอกของเราก็ตกใจนะครับเพราะว่าเธอเองเนี่ยเข้ามาใกล้พระเอกของเรามากๆส่วนทางด้านนางเอกของเราก็แอบขำและก็ได้บอกไปว่ารีบกลับบ้านได้แล้วตอนนี้มันเย็นมากแล้วนะพระเอกของเราก็เลยได้ตอบตกลงจากนั้นทั้งสองคนก็เลยที่แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นวันใหม่นางเอกของเราก็โดนหนุ่มๆตามจีบอีกเหมือนเดิมแล้วสักพักหนึ่งก็เป็นพระเอกของเราเดินเข้ามามันเองก็กะว่าจะเดินผ่านไปแต่ว่าทั้ง3คนก็นั่งขวางทางพระเอกของเราก็เลยไม่รู้จะทำยังไงมันเองก็ยืนอยู่สักพักหนึ่งเพื่อนผู้ชายก็เลยหันเข้ามาถามว่านายมาแอบมองเธอหรอพระเอกของเราก็ได้ปฏิเสธไปว่าไม่ใช่นะครับผมจะเดินเข้าห้องไม่ใช่หรอกมุมนั้นน่ะนายน่าจะตั้งใจมาแอบมองเธอทางด้านพระเอกของเราก็รีบปฏิเสธแล้วก็เดินออกไปส่วนนางเอกของเราก็แอบขำแล้วเธอเองเนี่ยก็แอบอมยิ้มอยู่นิดนึงนั่นแหละครับทางด้านนางเอกของเราเนี่ยแอบปลื้มพระเอกอยู่นั่นเองตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนเย็นพระเอกของเราก็ลืมของไว้ที่ห้องเรียนมันเองก็เลยได้โทรบอกคุณแม่ว่าวันนี้อาจจะกลับช้าหน่อยนะครับพอดีผมลืมของนะครับทางด้านคุณแม่ก็เลยได้ตอบตกลงจากนั้นพระเอกของเราก็รีบเดินไปที่ห้องแต่ว่าพระเอกของเราก็ตกใจนะครับเพราะว่าก็ได้จ่าเอกกับนางเอกของเราแล้วก็เพื่อนในห้องอีกคนนึงที่กำลังจะเปิดอันติมันเองก็เลยได้ถามว่าทั้งสองคนกำลังจะทำอะไรทางด้านเพื่อนผู้ชายก็เลยได้บ่นออกมาว่าจะมาทำไมเนี่ยจากนั้นมันเองก็เลยรีบหยิบกระเป๋าเดินกลับบ้านส่วนนางเอกของเราก็หันมาถามว่าเธอมาทำอะไรพระเอกของเราก็ได้บอกว่าผมลืมของนะครับหลังจากพูดเสร็จพระเอกของเราก็เลยจะเดินไปหยิบของแต่นางเอกของเราก็ได้คว้ามือไว้และก็ได้บอกกับพระเอกของเราว่าเรื่องนี้นายต้องรับผิดชอบนะพระเอกของเราก็ได้ถามว่ารับผิดชอบอะไรนางเอกของเราก็ไม่ได้ตอบเธอเองก็พุ่งเข้ามาเปิดอันติใส่ นั่นแหละครับหลังจากนั้นหนักก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสับเรียบร้อยทางด้านนางเอกของเราก็ได้บอกว่านายต้องรับผิดชอบฉันด้วยนะตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นเช้าวันใหม่นางเอกของเราก็นั่งกินขนมอยู่ที่ดาดฟ้าแล้วสักพักหนึ่งพระเอกของเราก็เดินเข้ามามันเองก็ได้ถามว่าส่งข้อความให้ฉันมาหามีอะไรหรอนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่านั่งลงก่อนสิจากนั้นก็ได้หยิบขนมให้กับพระเอกของเราและพระเอกของเราก็ได้ถามซ้ำว่ามีเรื่องอะไรหรอนางเอกของเราก็เลยหันไปถามว่าวันอาทิตย์นี้ว่างไหมพระเอกของเราก็ยังไม่ทันได้ตอบไอ้เพื่อนผู้ชายอีกคนหนึ่งก็เดินเข้ามาและก็ได้พูดจาหาเรื่องพระเอกของเราทางด้านนางเอกของเราก็พยายามพูดปกป้องแต่ว่าเพื่อนชายเนี่ยก็เหมือนจะไม่ได้สนใจมันเองก็ได้บอกว่าเธอต้องไปกับฉันจากนั้นก็ได้คว้ามือนางเอกของเราเดินออกไปส่วนพระเอกของเราก็นั่งซึมๆอยู่นิดนึงตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นเช้าวันใหม่ทางด้านพระเอกของเราเนี่ยก็เหมือนจะไม่สบายนะครับมันเองก็มานอนอยู่ที่ห้องพยาบาลส่วนทางด้านนางเอกของเราพอรู้ข่าวเธอเองก็เดินตามเข้ามาและก็ได้ถามพระเอกของเราว่าเป็นยังไงบ้างทางด้านพระเอกของเราว่าฉันไม่เป็นอะไรมากหรอกแค่นอนพักผ่อนก็น่าจะหายนางเอกของเราก็หันไปบอกว่าไม่ต้องนอนพักหรอกมีอะไรที่มันผ่อนคลายมากกว่าหลังจากพูดเสร็จนางเอกของเราก็พุ่งตรงเข้ามาเปิดอันติใส่น่าละครับหลังจากนั้นหนักก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสับเรียบร้อยนางเอกของเราก็ได้บอกว่าเรื่องที่ฉันถามนายบนดาดฟ้านะว่าวันอาทิตย์ว่างหรือเปล่าเรายังคุยกันไม่จบเลยสรุปนายว่างไหมพระเอกของเราก็รีบบอกว่าผมว่างครับมีอะไรหรอพอดีวันอาทิตย์นี้ฉันอยากจะไปหานายที่บ้านนายสะดวกไหมพระเอกของเราก็รีบบอกว่าผมสะดวกครับวันอาทิตย์นี้ผมไม่ได้ไปไหนถัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นวันอาทิตย์พระเอกของเราเนี่ยก็นั่งตื่นเต้นอยู่ที่บ้านแล้วสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็โทรเข้ามาและก็ได้บอกว่าฉันอยู่หน้าบ้านนายแล้วน่าลงมารับฉันหน่อยสิพระเอกของเราก็รีบตอบตกลงจากนั้นก็ได้พานางเอกของเราขึ้นมาที่ห้องแล้วทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เลยได้ถามว่าเราเป็นแฟนกันไหมพระเอกของเราก็ออกลูกดีใจและก็ได้ถามนางเอกของเราย้ำไปอีกรอบนึงว่าเธอพูดจริงๆหรอทางด้านนางเอกของเราก็ได้พูดย้ำไปว่าฉันพูดจริงๆนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนักก็ได้กินเวลาแล้วก็ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ